Hi everybody, welcome back to English with Teacher Bo. กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับภาษาอังกฤษพื้นฐานกับครูบอลนะครับ วันนี้เรามาพบกันในเรื่องของ Parts of the house จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกเลยนักเรียนต้องสามารถบอกความหมายคำศัพท์เกี่ยวกับส่วนต่างๆของบ้านได้ถูกต้องนะครับ 2. นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับส่วนต่างๆของบ้านได้ถูกต้อง และสุดท้ายครับ นักเรียนต้องมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายด้วยนะครับ Parts of the house หรือว่าส่วนต่างๆของบ้านนั้น ก็ประกอบไปด้วยหลายส่วนด้วยกันนะครับ House กับ home แปลว่าบ้านเหมือนกัน แต่แตกต่างกันตรงไหน A house is made of bricks and stone, but a home is made of love alone. House เนี่ยสร้างด้วยอิฐนะครับและปูนและหินอะไรพวกนี้นะครับ Home เกิดจากความรักนั่นเอง House เนี่ยจะเป็นบ้านที่พวกเราอาศัยอยู่กันทุกวันนี้ทั่วๆไปนะครับเขาเรียก house ก็คือเป็นรูปธรรมมากกว่า เราสามารถจับต้องได้ก็คือ house ส่วน home นะครับจะเป็นความหมายในเชิงของนามธรรมนะครับหรือว่าอาจจะพูดเปรียบเทียบว่า เช่น Thailand is my home, sorry, Thailand is my home ก็คือประเทศไทยเนี่ยคือบ้านของฉัน คำนี้อ่านว่า entrance entrance นะครับ หรือว่าที่พวกเราชอบได้ยินคำว่า entrance entrance นะครับ entrance ก็ได้ หรือว่า entrance นะครับ ก็ได้ It mean ทางเข้าครับ เมื่อมีทางเข้าแน่นอนทุกคนพอจะเดาได้ไม่ยากนะครับคำนี้คือคำว่า exit exit นะครับ ก็คือทางออกนั่นเอง upstairs upstairs นะครับ ก็คือ up แปลว่าขึ้นไปใช่ไหมครับ หรือว่าด้านบนคำว่า stairs แปลว่าบันได บันไดที่ทำให้ขึ้นไปด้านบน หรือว่าขึ้นไปด้านบนโดยบันได ก็คือชั้นบนนั่นเอง garage garage นะครับ หรือว่าแปลว่า โรงรถนั่นเอง โรงรถของบ้านของชาวต่างชาติเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะเก็บอุปกรณ์ช่างต่างๆ ไว้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างจะ ถือว่าใช้พื้นที่ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว ปกติคำว่าประตูเนี่ยเราจะใช้คำว่า door นะครับ D O O R door แต่ว่า door เนี่ยก็คือประตูที่อาจจะเป็นประตูห้องนอน ประตูเข้าห้องเรียนอะไรพวกนี้อาจจะเป็นประตูเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเป็นประตูใหญ่แบบนี้เราจะใช้คำว่า gate G A T E gate แปลว่าประตูรั้วหรือว่าประตูใหญ่นั่นเองคำนี้เนี่ยสามารถแปลได้ทั้งสองภาพนี้เลยนะครับคำนี้คือคำว่า hall hall H A L L hall ห้องโถงนะครับหรือว่าห้องประชุมกว้างๆใหญ่ๆเนี่ยก็ได้นะครับบ้านของชาวต่างชาตินะครับของเขาลักษณะตั้งแต่เปิดประตูหน้าบ้านเข้ามาก็จะเจอลักษณะห้องโถงก็คือ hall ตรงนี้เป็นทางตรงยาวอาจจะไปโผล่ที่ห้องครัว kitchen ตรงนั้นก็ได้นะครับ attic attic นะครับหรือที่แปลว่าห้องใต้หลังคานั่นเองทำไมชาวต่างชาติถึงต้องมีห้องใต้หลังคาหนึ่งเลย เอาไว้เก็บของครับสองใช้ทำเป็นห้องนอนก็ได้ เพราะว่าห้องใต้หลังคานะครับนึกสภาพตามนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยอากาศค่อนข้างหนาวเย็น และห้องใต้หลังคาเป็นจุดที่สูงที่สุดของบ้าน และรับแสงแดดได้ดี เพราะฉะนั้นห้องนี้จะมีความอบอุ่นมากที่สุด สามารถใช้คำนี้ได้อีกหนึ่งคำก็คือ garret นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่ทุกคนค่อนข้างใฝ่ฝันอยากจะมีใช่ไหมครับเมื่อดูจากห้องของบ้านชาวต่างชาติ ห้องใต้ดิน basement บางบ้านก็ทำเป็นห้องเก็บของหรือบางบ้านนะครับ ก็ทำเอาไปไว้เป็นพวก เครื่องซักผ้าอุปกรณ์ต่างๆ ประเทศไทยสามารถสร้างห้อง ใต้ดินได้หรือไม่สามารถสร้างได้โดยไม่ผิดกฎหมายไหมนะครับ ถ้าไม่ผิดกฎหมาย แต่ทำไมว่าประเทศไทยถึงไม่นิยมใช้หนึ่งเลยคือต่างประเทศครับเขามีพายุเข้าบ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทอร์นาโดเป็นพายุเฮอริเคนอะไรต่างๆ ซึ่งบ้านเนี่ยอาจจะได้รับความเสียหายค่อนข้างบ่อย นะครับ เพราะฉะนั้น ห้องใต้ดินหรือว่าเป็นหลุมหลบภัยอะไรก็ตามแต่ที่แต่ละบ้านเขาจะมีเนี่ยก็มักจะเอาไว้เป็นเหมือนเขาเรียกห้องหลบภัยชั่วคราวไทยถ้าเกิดว่านักเรียนจะสร้างแบบนี้สร้างได้ไหมก็อาจจะได้ครับ แต่ทำไมถึงไม่นิยมคือหนึ่งเลย ประเทศไทยมักจะเจอกับ อุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมนั่นเอง หรือเราจะใช้คำนี้อีกหนึ่งคำก็ได้คำว่า cellar หรือว่า underground room backyard backyard จะเป็น yard ก็ได้หรือจะเป็น yard ก็ได้นะครับ แต่ลงท้าย d นะครับแปลว่าสวนหลังบ้าน กับอีกหนึ่งคำครับ garden backyard เป็นคำที่มาจาก American English ส่วนคำว่า garden เป็น British English โอเคครับ ทีนี้เรากลับมาทบทวนคำศัพท์กันอีกหนึ่งครั้งแล้วกัน entrance ทางเข้า exit ทางออก upstairs ชั้นบน downstairs ชั้นล่าง garage garage โรงรถ gate gate ประตูรั้วหรือว่าประตูใหญ่ hall hall แปลว่าห้องโถงขนาดใหญ่ attic attic ห้องใต้หลังคา หรือคำว่า garret garret basement basement ห้องใต้ดิน หรือคำว่า cellar underground room backyard backyard สวนหลังบ้าน หรือเราใช้คำว่า garden ขึ้นอยู่กับประเทศที่เราใช้นะครับ backyard สหรัฐอเมริกา garden อังกฤษนะครับ เมื่อเราได้คำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว วันนี้ครูบอลมี exercise นะครับ เราจะไปออกกำลังกายกัน ไม่ใช่นะครับ อีกหนึ่งความหมายก็คือแปลว่าแบบฝึกหัดนั่นเอง exercise นะครับ เหมือนเป็นการฝึกนะครับ เพราะการออกกำลังกายก็คือเป็นการฝึกร่างกายอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะครับ exercise Exercise วันนี้นะครับ exercise วันนี้ครูบอลมีเป็นเกมมาให้เล่นนะครับ โดยให้นักเรียนเนี่ยใช้คำศัพท์จากที่ครูบอลได้สอนไปนะครับ ที่ครูบอลได้สอนไปโดยให้นักเรียนดูจากความหมายนะครับครูบอลมีทั้งหมดด้วยกัน 6 คำศัพท์นะครับ แบ่งออกเป็น2แนวนะครับ ก็คือเป็น down ก็คือแนวดิ่ง หรือว่าแนวตั้งนั่นเอง กับ across เป็นแนวขวางนะครับ หรือว่าแนวนอนนะครับ นักเรียนดูจากความหมายภาษาอังกฤษที่ครูบอลให้ไป แล้วสะกดตัวอักษรให้ถูกต้องมันจะสามารถเชื่อมคำศัพท์กันได้ทั้ง 6 คำนั่นเองนะครับ หวังว่าแบบฝึกหัดตรงนี้จะไม่ยากจนเกินไปลองฝึกและทำดูกันนะครับ Alright, until next time แล้วพบกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย.